สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาชิมรสชาติของน้อยหน่าแดงอิสราเอลนะคะ หลังจากวันนั้นที่เขาแบบผลเขายังไม่แก่ มาวันนี้ค่ะ คือผลเขาสุกคาต้นแล้วค่ะ ก็ได้มาเพิ่มอีกสองผลนะคะ แล้วก็เขาสุกคาต้นเลยค่ะ ผลเขานิ่มแล้วด้วยอะค่ะ ผลเขาเป็นนิ่มๆอะค่ะ ลักษณะคือมันนิ่ม อ่า เขาสุกเต็มที่แล้วค่ะ เราจะมาลองชิมรสชาติกันดูอะค่ะ ว่ารสชาติเขาอร่อยไหมค่ะ เขาเป็น หนังนะคะ เป็นน้อยหน่าสายพันธุ์หนังค่ะ เขาไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ ไม่ได้กลิ่นค่ะ ก็ธรรมดาค่ะ เนื้อเขาเยอะดีค่ะ เปลือกเขาบางๆนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาเยอะค่ะ อืม หวานนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้หวานมากค่ะ นะคะ เอ่อ รสชาติคล้ายๆน้อยโหน่งอะค่ะ ใครเคยกินน้อยโหน่งบ้างคะ เขาไม่มีกลิ่นหอมเลยนะคะ รู้สึกมันธรรมดาค่ะ ไม่ ไม่ได้กลิ่น เมล็ดเขาเล็กมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมล็ดเล็กมาก รสชาติไม่ค่อยหวานค่ะ แต่เนื้อเยอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บ อ่า เฟิ่นหงมี่ก่อนนะคะ พอดีเฟิ่นหงมี่ผลเขาแก่หนึ่งผลค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปกินด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ผ่าเฟิ่นหงมี่ก่อนนะ ฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะคะ ตอนนี้ผลเขากำลังเริ่มติดผลค่ะ ก็ผลนี้คือเขาเป็นก่อนค่ะ แล้วก็แก่ แก่พอดีค่ะ เฟิ่นหงมี่ทรงกลมค่ะ อร่อยเหมือนเดิมนะคะ เฟิ่นหงมี่ค่ะ รสชาติเขาก็จะออกหวานอมเปรี้ยวค่ะ เนื้อเขาก็กรอบค่ะ เนี่ย เฟิ่นหงมี่ ก็ประมาณนี้